หรือว่าเกมจะจบแบบไหนอย่างไรผู้นี้มีทืบตีนพร้อมรีบพอเอานั่นดิ แกจะรีบไปขายหมูปิ้งครับหมัดขวาไปเป็นฝ่ายตั้งรับครับหมัดขวาไปสับคืนโอ้แกงเราดิเซ่แล้ว สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับคลิปนี้พาแฟนมวยมาดูคู่มวยมันๆในศึกไทยไฟท์วชิราวุธครับที่สนามเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์กรุงเทพครับ ย้อนไปเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บรรยายความมันกับผมแอดมินบีมครับ นักชกที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ กำลังวิ่งขึ้นเวทีมาก็เป็นนักชกจากกัมพูชาครับ ธันจันตัดครับ เป็นนักชกวัย ยี่สิบแปด ปีครับ เรียกว่าเป็นยอดมวย คุณกะแมเลยแหละฮะจากกัมพูชาครับ วิ่งขึ้นเวทีมาครับดูความมั่นใจก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรครับเฮ้ยก้าวขึ้นสังเวียนมาครับทำท่า ผลักอะไรก็ไม่รู้ครับสักครู่นี้น่าจะมีการเล่นของด้วยครับดูว่าจะขลังหรือเปล่าครับ แล้วก็คู่ชกครับฉลามร้ายเมืองชลครับปตทวรุจิรวงศ์ครับ นักชกสายเลือดไทยจากชลบุรีครับ ดีกรีก็เป็นแชมป์อีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบหก ครับทางช่อง สาม ครับ แล้วก็แชมป์อีกมากมายหลายรายการในไทยไฟท์ครับ ในเมื่อรอบอีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบหก ครับรอบชิงนี่ก็หลายคนอาจจะจำได้ครับ เอาชนะดีเซลเล็กแปงกองปราบมาครับหรือที่ทุกคนน่าจะจำได้ในยุคปัจจุบันก็ กับปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ตัวเดียวกันแหละนะฮะ ก็เรียกว่าต่อยกันสนุกเลยครับที่ช่องสามครับในรอบชิงครับก็คว้าแชมป์มาในครั้งที่ ยี่สิบหก ครับ ส่วนไฟต์นี้ครับไทยไฟท์เป็นไฟต์ที่ หก จาก แปด ของเจ้าตัวครับ ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง นี้ต่อยทั้งหมด แปด ไฟต์ก็ชนะรวดเลยครับใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ท้ายคลิปนี้ฮะ เป็นรวมน็อกของเจ้าตัวทั้ง แปด ไฟต์ครับ ที่ต่อยในรายการในรายการไทยไฟท์ครับ และไฟต์ที่เป็นไฟต์ที่ หก ครับจับตาดูว่าเกมจบแบบไหนอย่างไรครับ ก้าวขึ้นเวทีมาเรียบร้อยครับ เจ้าบีปตทวรุจิรวงศ์ครับ กรรมการก็ เข้ามาตรวจความพร้อมครับกระจับแล้วก็ให้สัญญาณครับในการไหว้ครูครับ ต่อยกติกามวยคาดเชือกครับหกสิบแปดกิโลกรัมครับ มาดูครับยอดมวยไทยปะทะคุณกะแมครับนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับดีกรีเขาก็ เป็นถึงแชมป์ คุณกะแมหรือว่าแชมป์ของทางกัมพูชาถึงสี่สมัยเลยครับวัยยี่สิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับ น้ำหนักนี่ หกสิบแปดกิโลกรัมครับ ขณะที่ปตทนี่ก็วัยยี่สิบห้าปีครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ นานๆทีครับที่จะเห็นนักชกไทยได้เปรียบนักชกต่างชาติเรื่องของความสูงครับ สูงกว่าหกเซนติเมตรครับสำหรับปตทครับ ก็มาดูครับยอดฝีมือ ของทางเพื่อนบ้านเราครับทางกัมพูชาครับวันนี้ต้องมาเจอกับยอดฝีมือจากไทยเราครับดีกรีอย่างที่บอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันทั้งคู่ครับแล้วก็เป็นนักชกที่จอมดีเดือดทั้งคู่ด้วยครับ ดูว่าเกมจะจบแบบไหนอย่างไรผู้นี้มีถืบตีนพร้อมดิพอเอานั่นดิโอ้โธ่บ่ธรรมดาดินี่นะโอ้โหครับไหว้รำไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อยกรรมการก็บวกมือเข้ามา ฟังกติกา นี่ครับ อ่าครับกรรมการชี้แจงกติกาเรียบร้อยแล้วก็ต่อยสามยกยกละสามนาทีนะครับ พักสองนาทีครับ ซ้ายมือนี่ปตทขวามือนี่ธันจันตัดครับ กัมพูชาดูครับ โอ้โห สีผมทั้งคู่นี่ ไม่ยอมกันเลยครับ รอดูครับว่า เกมจะจบแบบไหนอย่างไรครับ โถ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  มันยังนอกแขนเต็มข้อยับย่างอยู่บ้านนี่ โถโถโถ บกธรรมดาดินี่ถอดออกก่อนเปล่าเว้ย โอ้ คนเล่นของนี่นี่ รอดูครับขลังไม่ขลังอย่างไรครับจับตาดูครับบรรยายความมันกับผมแอดมินบีมแล้วก็ขออนุญาตบรรยายไทยผสมกับอีสานเช่นเคยครับ ตามสเต็ปตามคอนเซปต์ของทางช่องครับดูมวยคว้าความบันเทิงครับ งดดราม่าด้วยพี่น้องเบิ่งมวยเชียร์มวยน้ำกันครับ ยกแรกเริ่มขึ้นกับทีบซ้ายครับอ๋อ นี่ตอกมักซ้ายสุยนี่เอา ฮึบนี่สับโอ้โอ้ยเป้าเทนอเสียบ ปตทนี่ให้สัมภาษณ์ทุกครั้งหลังชกว่าแกจะ <laughs> เรียบไปขายบูปิ้งครับที่บ้านนี้ก็ ประกอบธุรกิจครับเปิดร้านอ่าเขาเรียกว่าส่งแก๊สของทางปตทของของของทางปตทนี่ก็มีทั้งร้านหมูปิ้งด้วยครับดู แกจะรีบไปขายหมูปิ้งครับหมัดขวาไปทันจะตัดโต้แต่ว่าดูว่าจะช่วงจะสั้นกว่าครับต่อยแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยถึงนะฮะ แต่ดูว่าจะมีจังหวะที่โดนอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าปตทนี่ทนได้ครับเอาครับปตทเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างโอ้นานๆจะเห็นปตทเป็นฝ่ายตั้งรับครับหมัดขวาไปสับขึ้นโอ้แกงเราดิเซ่แล้วเอานวลลงไปดูพาเว้ยสับนี่ปตทเสียบ ปึ๊บโอ้ยไม่โดนครับไกลเกินไปครับปตทอีกนิดนึงครับเสียบ ดันดันสับโอ้โหเขามีศอกด้วยครับเอาแล้วครับไม่ใช่งานง่ายแล้วครับปตทโดนเหมือนกันครับ แม่ ต้องถอยตั้งหลักเหมือนกันครับปตทปกติจะเป็นฝ่ายเดินครับเอาครับขยับเดินมาโอ้ยโดนบัดขวาไปนี่เกือบกองคามุมครับบัดซ้ายบัดขวาบัดขวาไปบัดซ้ายขึ้น ปัดดีเอาฮึบสับเนียนตัวฮึบโอ้ยโดนเป็นชุดครับบัดขวาไปบัดซ้ายโอ้ยโอ้ยแลกซ้ายแลกขวาซัดกันเป็นโอ้ยเป็นชุดเลยครับ สับโอ้ย ปตทดันดันดันยังยังหาจังหวะอยู่ครับทันจันตัดโอ้ย รับเป็นผู้รับบัดขวาลงเลยครับ กองก้นจุดโกรธไว้พี่น้องเอ้ย ไหวไหมปุ้ย เลือดอาบปากเลยครับ เจ็ด แปด เก้าไม่รอดครับพ่ายยกแรกครับโอ้โหยอดมวยคุณขแมครับ จอดป้ายครับ โอ้โหถือว่า โดนเยอะครับแต่หัวจิตหัวใจยืนอยู่ได้ต้องยอมรับจริงๆครับ เก็บชัยเป็นไฟท์ที่หกติดต่อกันครับ สำหรับปตทวรุจิรวงศ์ครับ แล้วก็หกไฟท์นี่ชนะรวดเลยครับ สุดจริงๆครับ โอ้โหเดี๋ยว รอดู ภาพช้าครับ จังหวะที่ต่อยแรกๆต่อยแลกหมัดกัน รู้สึกว่าปตทจะยาวกว่าและต่อยถึงกว่าครับ อันจันตัดด้วยที่ว่าช่วงตัวเองเนี่ยจะสั้นกว่า ต่อยแล้วมันไม่โดนพอโดนมันก็เป็นไปปลายหมัดน้ำหนักไม่มีแล้วครับนี่ครับปตทพอได้เปรียบช่วงก็พยายามดันเข้ามุมแล้วก็ จัดไปหนักๆชุดจ่ายไปนี่ก็เรียบร้อยครับนี่ครับโดนเหมือนกันครับปตทครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงสั้นกว่าแล้วก็อาจจะความแม่นเนี่ยไม่ไม่ไม่เพียงพอแต่ว่าโดนหมัดขวานี่โอ้โห แทบจะกองกันแต่หมัดนั้นแล้วครับ จากนั้นก็มาโดนอีกชุดใหญ่ไฟกระพริบครับหมัดอัปเปอร์คัตขวาหนึ่งอัปเปอร์คัตขวาสองอัปเปอร์คัตขวาสามก็เรียบร้อยครับ ล่วงว่ามันบักม่วงสุกปะเนี่ย โอ้โห ตึงโอ้ยโดนแต่ละทีนี่ หัวแกงเปิบโอ้เรียบร้อยครับโอ้น่าเห็นใจจริงๆครับ แม่แกก็สู้เต็มที่แล้วสุดท้ายก็ จอดป้ายไปยกแรกเท่านั้นครับสุดยอดครับปตทวรุจิรวงศ์ครับนี่คือคู่มวยมันๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับนัดต่อไปไทยไฟท์หลวงพ่อรวยครับห้ากุมภาพันธ์นี้ครับณลานข้างวัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรีนะครับเริ่มถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนแฟนมวยจะเดินทางไปรับชมที่สนามก็ประตูเปิดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาครับชมฟรีที่นั่งมีจำกัดครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับติดตามคลิปมวยสนุกๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ